สมบูรณ์แวงเลิศได้บ่าพี่น้อง <laughs> สมบูรณ์แวงเลิศสวัสดีค่ะขึ้นบ้านนั่นแหละขึ้นบ้านนี้อย่าเพิ่นน้อยใจพี่น้องว่าขึ้นบ้านนี้ก่อน ขึ้นบ้านนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้พาดูน้องเหมียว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 คือนอนจังหงางซั่นเนาะอีน้องเหมียวคนน่ะ บ่พี่น้อง น้องเหมียวนอนอยู่ใต้โต๊ะ เหมียวเอ้ยเหมียว อากาศสดชื่นแจ่มใสเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ข้าวเดียวกับบ่ายสองโมงกว่าแล้วตัวพี่น้อง บ่ายสองโมงกว่าแล้ว ข้าวเดียวข้าวเดียวข้าวเดียวขอข้าวเดียวบ่ได้บ่เจ้า สวัสดีจ้า มาติดกำลังใจเพื่อนเพื่อนพี่น้อง เพิ่นสิโดดเดี่ยวเดียวดายได้ท้องเล่พุ่น โอ้ยหมดน้อยร้านก็บ่ไป เฮ็ดหัวร้อนๆไปคักๆ เอาเพียง แค่นี้จะออก มาสักรอบที่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆของเราชาวยูทูบ แวงเลิศสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ น้องตักบาทก็ได้ เจ้าก็ปวดไปเลยล่ะ ตามบางว่างเนาะ เรียกเฮ็ด ปวด ชึบ ชึบ ชึบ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  นี่แหละรอบ เช็ครอบ จ้าเหมียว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  น้องเหมียว จะลักเข้ามานำเด้อยุงยังวันยังมี ว่ากัดหลาย ลักเข้ามานำนะ แล้วมาแล้ว ขอบคุณสามลูกตาจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสี่ดวงตาจ้า อืม ขอบคุณห้าดวงตาจ้า ขอบคุณหกดวงตา พี่น้องบ่ค่อยสิกล้าเอา ออกมาขึ้นบ้าน ออกมาขึ้นบ้านตัวเองก่อนยายสมบูรณ์ สมบูรณ์ขึ้นบ้านไปบ้านมันเลยเด้อ รักษาประเทศแดนไทย โอ้ยยายสมบูรณ์เอ้ยยายสมบูรณ์บ่ยอม ได้ก่อนเคียงก่อน ให้จังหวะเดียว <coughs> ยายฟ้อนจังหวะเดียวไป ใจใหญ่คนนำงามบุญ โอกาสขึ้นได้นะพี่น้องเอ้ยตาบอกว่า วันนี้ว่างว่างได้โอกาสมาหาเพื่อนจ้า พี่น้องก็ยับมานี่มันสิคาดตะข่ายบ่ แล้วสมมุติสิยับพี่น้องมานี่ก็ได้ ตรงนี้เป็นตะข่ายเนาะ เอาเอาซ้ำนี่ก็เอาแล้วพี่น้อง เทิงมุ้งลวดเทิงมุ้งบ่ลวด มุ้งลวดยับไปซะนะ ขึ้นสองบ้านแล้วเนาะ จั่งใดก็จั่งใดเนาะ สวัสดีทักทายกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆของเราชาว YouTube จ้า เอาใกล้ๆกันนะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่ในห้องแอร์ก็ชมวิวข้างนอกนะพี่น้อง ชมวิวนอกบ้านเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณหนึ่งดวงตาจ้าบ้านนั้นแต่มันได้จักตาพี่น้อง บ้านนี้ได้สองดวงตาขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขึ้นไว้ลูกพี่น้อง ขึ้นไว้เนาะ ใครก็บ่ได้ขึ้น จังหวะโอกาสเวลาก็ขึ้นไลฟ์ไว้เลย มาทักทายเพื่อนๆเลย ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆของเราชาว YouTube นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ลมพัดช่วยๆทั้งนอก ฟ้าหลังฝน เมื่อคืนฝนตก เมื่อแลงคือที่ตกคงบ่ตกบุ หลังจากที่เพิ่นบ่ได้ตกมาโดนแล้ว ฝนไม่ได้ตกมานานแล้วเพิ่งจะมาตก ตกพอดีเปียกนะพี่น้องมันแห้งคักหลายหลาย แห้งหลายหลายก็ตกพอดีเปียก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 นี่ล่ะ บ่ถึงกับหงเนาะ เพราะว่าแห้งโดนแล้ว <coughs> แห้งนานแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ้านนี้คือเป็นบ่แจ้งพี่น้อง บ้านนั้นคือแจ้งกว่า จากกันท่านที่หมายขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่สองช่อง <laughs> ช่องสมบูรณ์แวงเลิศกับช่องสมบูรณ์ ยูทูบ ถ่ายทอดสดพร้อมกันไปเลย ดีกว่าไม่ได้ถ่ายเนาะ สวัสดีทั้งสองช่องจ้า สวัสดีทั้งสองช่องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ลมหัวกุดจักไปทางใดพี่น้อง เดี๋ยวแต่ลมเหมือน น้อยเนาะลมใหญ่เพิ่นเสียละ เพิ่นหลงสนกันกับข่อย ช่วงเพิ่นมาภูเก็ตนี่ล่ะ ช่วงมาสงกรานต์นี่ล่ะเพิ่นหลงสนกัน หลงสนกันหลงสนกัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ คราวเดียวก็สิแล้วมื้อแล้วเว็นแล้วพี่น้อง อยู่พี่นานค่ำนานค่ำ เวลาไปแล้วตะเว็นนะคะนี่ถูกอยู่ ช่วงนี้หลานก็ปิดเทอมเนาะหลานใหญ่ ก็พอดีได้เวลาดูแลหลานน้อย หลานน้อยหลานน้อย ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบแม่นบ่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆของเราชาว YouTube จ้า น้องเหมียวก็นอนเหงาอยู่ใต้โต๊ะ เหมียวเอ้ยเหมียว ขอบคุณ จ้า วันนั้นข้อยก็จักได้ ตาข้อยบ่ขึ้น ข้อยไปลงแล้วก่อน ขออนุญาตลงก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลงแล้วลงแล้วสวัสดีจ้า ลงแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆ แต่มันมีจักตาข่อยบ่มีดวงตา